แม่น้องไผ่ดังไฟ <laughs> นั่งเผาเท่าฟ้ากับห้องเฮาเฮ็ดจังได
พี่น้องมายามกับเมียแล้ว
เมียแล้วแล้ว
คงต้นน้อยๆเฮิมแล้วบัด
เอาล่ะ
ข้าวเดียวก็สุกบัด
คืออยู่บัดนี้สิกินง่ายอยู่ดอก
นสท
ฮะ
รัตนโกสินทร์
ปาดปีกไก่หอมห่วยๆไก่เสียบนี่ตู้สุกหมดไปแล้วเถอะ
สุกแล้วเด้
โอ้ยของงามครับพี่น้องเอ้ยฝนมาหันถือว่าคักอยู่เด้ สวัสดีครับสวัสดี FC สมองสุวรรณครับสวัสดีพี่ๆน้องบ้านเฮาช่วงนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ปกติครับ ก็ถือว่า ฝนก็ยังบ่ทันมาเพิ่มเติมอีกว่าหันเลี้ยวไปลงกลางทุ่งนาไปรุ่นว่ามันเลี้ยวลงทะเลก็บ่ปาน ของงามดีอยู่ครับปีนี้ถือว่าสิพ่อได้เก็บได้เกี่ยว พ่อได้กินในท่านี้ดอกเพิ่นว่าเนาะ ทางอื่นก็โอ้ยแต่บางหม่องบางบ่อนก็ยังว่าแล้งอยู่เพิ่นซั่น เอาจักหน่อยฝนก็สิตกไปฮอดอยู่ติทางเพิ่นแล้งเนาะ ทางพี่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ
ใส่ปลาแดก
พี่น้องมายาม
อัน ลุงรุ่นถามหาอยู่นี่มันก็บ่มาพนานี่เราทายอยู่นี่
มาเด้อมาเด้ อ พี่น้องบ้านไก่มายาม กับแม่น้องไผกำลังหาในอยู่ในกิน
ตำบักหุ่งสู้กิน สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้า โมหน้าเพิ่นมายาม
ตำหุ่ง บ้าน
มาจากหน้องคุ้มดิน
ตำบักหุ่งสู้กิน
แม่น ว่าสิมาเอาปลาแดกพะนะปลาแดกว่าท่านมีแล้วสนุกอยู่นำพ่อน้อยซอยเดิมพุ่นแล้วสนุก เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เดี๋ยวมาฝากมาตอนดอก เดี๋ยวบุดน
ที่นี่ก็ถามเอาปลาแดกกูก็มาเอาปลาแดกอยู่
เดี๋ยว ถ่ายเนี่ยอยู่ในกินก่อน อ้าวกินข้าววันนี้
ซิมเบิ่งกันนะ สมประตู
มันมีสมมีตู้แล้วก็สมมันพ่อน้อยซอยเดิม ได้อยู่ในกินตำฮุงลวกหอยแล้วก็ มีสม อ่ะฟานเขากินขัวซีนขัวลาบ
ไปซิมเบิ่งกันนะ ญาติโยมเลยว่าเอาหากินก่อน
ปวดหลับ
โอ้สม
ซั่นต้นกองเขา
แม่น เอาขึ้นมาเด้อแม่นไฟ กินข้าวน้ำพีน้ำน่อง โดนๆดิ
มาเด้อ
มาเทีนึงเนาะ จะได้ปลาแดกโอ้ย
บ่มาจักเทีย
เขาก่อนกับประเดี๋ยว
ของแกมาเห็นนี่ล่ะ
อดเอาอดเอา
บ่มาเห็นจักเทีย
เพิ่นว่าเบิ่งซุมือเบิ่งซุคลิปเพิ่นว่า
ได้ไปหาญี่ปุ่นเบิ่งไง
เขาย่างบ่
สิ
มา
เบิ่งอยู่
แล้ว
เขาย่างมา
ยังหลายยัง
เดี๋ยว
เอา
ไปยัง
มันหลายบ่บ่หลายก็กินของยาว
กินกิน
หลายกินบ่หมดดอกกินบ่
ได้กินบ่หมดดอก
กินบ่หมดดอกว่าติ
หมดดอก เอามากินน้ำ
เอา
เอาเอาไปนะ
กัน
ไปเข้าไปแม่น้องไผกินเป็นหมู่พี่น้องเนี่ย
เอาสิมาเขาเมียเฮ็ดอีหยัง
เอาใส่จาน มาเด้อวันนี้พี่น้อง
กินข้าวน้ำพีน้ำนองจักเที่ยนี่แม่ว่าติ
เอาไปอย่าง
เอาตามสบาย สมพอน้อยซอยเดิมบนฝากไม้กินว่าหั่นนี่
โดยจัด ออกโทรทัศน์ได้ห้องโทรศัพท์เด้
โอ้ยคักคนแล้วกินกับยังไงลวด แนวใดมันแซ่บ
น้องสาวแม่ม่วน
แม่นแม่นเป็นน้องสาวแม่ยี่ม่วนเด้อพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดเพิ่นว่า ไทยเดียวกันพี่น้องกัน
อยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะแห่ง
ใช่เดียวกันบ้านใกล้ๆยัง
แม่น
มากๆหา
ว่ามาจักเทีย
เพิ่นอยู่เขตละเอียดเฮาอยู่เขต
เขตละเอียดสารคาม
ว่าปี แม่น
อยู่คนละเขต
อยู่คนละเขตบ้านไกลกัน ตามสบายตามสบาย เป็นได้อันผู้ใดก็บ่มานำเฮาแหมผู้ใดก็ไปอสมแหม
ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยไอ้ปุ๋ย
เออมาเด้อมาเด้อปุ๋ย
ลูก ปุ๋ยลูกพ่อใหญ่สูง
เออมื้อนั้นมาเอิ้นกากๆอยู่เสียงผู้ใดวะ เอาสนุก เอาแม่ตู้กินข้าวน้ำพินบ้าง
เสียดายบ่ได้มาเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้บอกมันเด้ทุกข่อยก็บ่ฮู้
ลอยมาเลยตัวเตี้ย
ว่าหัวเห็นมา
ต่างคนต่างไปเฮ็ดพร้อมเพย์เนาะช่วงนี้เนาะบ้านเฮาก็รุ่นเงินหมื่น
อ๋ออสม.เพิ่นพากันไปเฮ็ดพร้อมเพย์ <laughs> บ่อสม.นี่บ่มีดอกพร้อมเพย์
เอาสมองบ่ได้เฮ็ดดอก
เพิ่นไปเฮ็ดบัตรอิหยังก็สมาร์ทการ์ดบ่
สมาร์ทโฟนสมาร์ทหยังบ่ฮู้นำเพิ่นดอก เฮ็ดก็บ่เป็นดอกหมู่วัยรุ่นก็ได้ เอาอีพี่น้องเพิ่นกินข้าวกันเด้อครับ
แซ่บหอย
ชิมตำบักหุ่ง
เป็นได
ตำหูค่ะ
มีหอยมีตำหุ่งนี่ล่ะอิสานบ้านเฮากินง่ายๆสไตล์บ้านดงน้อยเพิ่นว่า
บ่ได้โทรถามยายม่วนฮอดไสแล้วบุ
มีหม่วนก็ไปเที่ยวว่าติ
ไปเที่ยว
เดี๋ยวเด้อฉันยาวๆเอา คนหนุ่มคนแน่น แต่มานี่บ่ทันได้ยินเสียงเว้าอยู่เด้ลูกหลานก็ได้ มีแต่แม่ใหญ่ได้เว้าอยู่นี่ติ
ซิมส้ม
ห่วยกำลังหิวเว้าแล้วว่าติ
เว้าบ่เป็น เว้าบ่เป็นลูกข่อยยุ่งสิล่ะ
ติ
คันเว้าเกินทั้งตำบักคักมัน
<laughs> ซิมเบิ่งสมไปล่ะ
กินแล้วแซ่บอยู่
สมบ่น้อยใส่เดิมเพิ่นฝากมาให้มาอยู่มากิน เสียงพัดลมบึนๆเนาะแม่ตู้เย็นอยู่ติบรรยากาศบ้านเฮา
เห็นอยู่
ไปสิจบไปน้ำไม้บอกมันมาอยู่ติ
อากาศดีอากาศดี
แม่นอยู่ คนมาเดี๋ยวหาเนี่ยเดี๋ยวสิผัดเผ็ดปลาไหลสู่กิน
โอ้นะ
กินรอบต่อไปเลยเฮาสองรอบสามรอบโลด
ไผมัน
ต่างคนต่างมีภาระกินข้าวอิ่มบ่ล่ะมื้อนี้
ล่า
อิ่ม
อิ่มเรื่องหยังสิบ่อิ่มมาบัดรุ่นนังสิอิ่มคักกว่านี้
เตี้ย โอ้ยคักอีหลีแล้วคันบอกล่วงหน้า
มารุ่นนี้บ่ได้โอกาสไผมันบ่ฮู้จัก
ได้เบอร์ไว้แล้วเด้
เตี้ย
แม่นได้เบอร์แล้วล่ะ
คิดฮอดก็โทรมาเด้อว่าเตี้ย
บ้านบ่ไกลจ้ะแต่ว่าคือ
เออ
โทร
อยู่ไกลกันนี่ล่ะ
บ้านบ่ไกลได้ยินแต่ข่าวก็เลยมาลองเบิ่ง
แม่น มาเล่นน้ำพี่น้ำน้องได้บ่นะว่าเตี้ย
มาเล่นนำกันลองเบิ่ง มาเล่นน้ำลูกน้ำหลานว่าเคยมาจักเที่ยคงจังมาเห็น
ไป
บัดนี้ก็สิกลับแล้วเด้อบัดนี้ แม่รุ่นกับแม่มุ่นสิไปให้ตู้ข่อยเมียให้จากดอก
เอา ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ป้า
อ่ะ
รวยแล้วรวยอีกเด้อ
โอ้ยสาธุ
สาธุ ให้ได้มาหากันอีกคือเก่าแล้วแต่ว่าตุพวกเจ้าบ่ไปจ้าเที่ยมีแต่ตุข่อยได้มา
<laughs> แม่น ผู้อวยพรก็ให้รวยรวยนำเด้อ
พี่
เนี่ยพุ่นล่ะเนี่ย
ย่ำกลับเชียงคาน อย่างน้อยแม่น้องไผก็สิกลับแล้ว
ไปเที่ยวนำบ่
เอ้ยก็เลี้ยงเที่ยวคือสิบ่มีโอกาส คันแม่นไปรถส่วนตัวก็สิคืออยู่
เออ
กลับแล้วเด้อบัดนี้
ไปเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยกลับร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
ไปไสเนี่ยล่ะ
เอา
ไปบ้านรถรถบ่
แม่น้องไผดังไฟ <laughs> นั่งเฒ่าเฒ่า
ตกอันรอบนึงแล้วเด้อพี่น้อง
ฟ้าก็ฮ้องเฮาเฮ็ดจั่งใด
อัน พี่น้องมายามกับเมียแล้ว
เมียแล้วแล้วเพิ่นย้านอั่นบ่ไปรับลูกรับหลานบ่ทัน
แม่นมาก็อันบ่ได้นัดล่วงหน้าก็มาฮอดก็จักสิหยังเนาะเฮาฉุกเฉิน มีหยังเฮาก็หาให้กินก่อน
เนี่ย ถ้าสู้กินก็สู้กินแล้วบอกถ้าอีกก็ฟ้าวนำหลาน
แม่นสิไปหาหลานแต่มื้อนี้ก็จักสิได้กินบ่ได้กินบ่เฮาเข้าเมียเฮ็ดในบ้านดอก
เอิ้นลุงรุ่นเนาะพุ่นฟ้าฮ้องได้ยินบ่
แม่น พู้นน่ะ
เฮ้ยแปะๆๆอยู่บ่ได้ดอกฟ้าฮ้อง
มันสิอยู่ได้จั่งใด ปะ
ตกมื้อนี้ชามาฟ้าบ่ฮ้องเด้เนาะ
ไปผมเนี่ยกินข้าวในบ้านหมดละ
ลมมื้อนั้นลม
ลมนั่นนั่นล่ะฟ้าบ่ฮ้องอันนี้ฟ้าฮ้องไปแต่งเอาอิหยัง
ปะเมียบ้าน
ไฟบ่ติดดอกไฟรุ่นนั่น
เขาเมียกินข้าวในบ้านหมดแล้วพี่น้อง
เจ้าได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่
สวัสดีเป็นทางการครับพี่น้อง
นั่นน่ะเจ้าได้ยินบ่
พูดอ่ะห้องเบิ่มๆอยู่ก็เลยว่าที่เขาเมียกินข้าวกินน้ำในบ้านหมดละฮะเทียบฝนตกแห้งเดี๋ยวไป
ไป
เก็บเสื้อผ้าของห่มของเงาน้ำเนี่ย ไปพี่น้องพอกันในบ้านหมดแล้วครับ
เอาอัน
ฮอนในบ้านแม่น้องไฟกำลังดังไฟแวบๆขึ้น
ไอ้ตัวมาบิดมาทางนี้โต๊ะ
ไอ้โอ้ย มาท่านไข่อยู่เปียกแน่อยู่เด้
โต๊ะมามีเปียก
ก็สิติดอยู่ดอก
เบิ่มเบิ่มมาพุ่น
มาฮอดบ้านแล้วก็ยังตกห้องหึมๆอยู่ กินข้าวในบ้านล่ะเจ้าบัดนี้ พากันแล่นมาพุ่นเบิ่งในเปียงลมเบิ่งปลาไปไหม้โลดญาติ ไปอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ตกลิ้นอยู่ กำลังมืดมาทางนั้นตกอีกแท้ๆ
ไฟกำลังไปเอาพุงมาตำ ต้นพุงคน
หุงเฮิมแล้วเด้เอาหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
ผมนุ้ยเท่าๆก็ได้ เพราะเดี๋ยวมาตำเกี๊ยวนี่ โอ้ภาพสองเลยเตี๋ย
เบิ่งต้นมะฮุ่ ง ต้นมะฮุ่งแหมมีแต่หน่วยยอดก็บ่มีใบก็บ่มี
ฝนตกคักเด้
อันนี้มันเฮิมแล้วนี่
เฮิมละมันจังตำแซ่บบอกงูเฮิม
บักฮุ่งต้นน้อยๆเฮิมแล้วแหม
มันแม่นนั่นถือฝนนั่นสิตายบ่ติ ใบก็บ่มีเนาะ
ย้านอยู่
เอาแม่น้องไฟฝักอันยำบักหุ่งจักบาทก่อน
งานหดตั้งท้อง กำลังกาม
ข่อยส่งหิวข้าวดิ
กำลังกาม
มันสิน่าสุกง่ายแยกกินแต่เพียงในตัว
เอา
แยกไปแยก
แยกก็แยกเลยล่ะ
เนาะมันนั่นได้กินแมวก็หิวข้าวแล้วเด้เดี๋ยวนี้มัน
เนี่ยเนี่ย เนาะเดี๋ยว
เอา
ให้แม่
ไปแยกข้าวเถอะบ่ได้เด้อเนี่ยนี่
เดี๋ยวแม่น้องไฟแยกกันนี่ก็กามก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะ
เด้ เอาไปแยกข้าวเดียว เอาล่ะ
ข้าวเดียวก็สุกบัด
คืออยู่บัดนี้สิได้กินง่ายอยู่ดอก เดี๋ยวก็สิตำบักหุ่ง
แม่น้องไอ้มาพอดี
ไอ้
กำลัง
พอดี
ข้าฝนห้ำ
สิตำหุง
ฝนห้ำมาบ่ได้จ้ะ
ฝนตกแห้ง
ตกแห้ง
น้องไผก็มาฮอดพอดีคือกัน
ตกบ่แล้ว
จนว่าค่ำมืดเนาะฝนตกอยู่พี่บ้านเฮาวานฟ้าหัวเด้
โอ้
โอ้ยตกแห้งอีกแล้วพี่น้อง
แม่นค่ะ
โอ้ยทั้งตกทั้งลม
อยู่พุ่นตกบ่อยู่ร้อยเอ็ด
เอานู่นไปร้อยเอ็ดมาสิ
อ๋อ
ไปไสมากัน
โอ้ ถามไปถามไปสิ้
โอ ยเนาะ เอาละงานนี่
ว่าแม่นถามไปเบิ่งงานเอา
ไปเบิ่งคนป่วย
อันบ่ตกดอกพี่น้องอันมาก่อนฝนสิตกไปเบิ่งคนป่วย
เออ
ไปเบิ่งแล้วฝนมันตกมาก่อน
แสดงว่ามาแตะโดนเนาะค่ะ
งานมาแต่ก่อนฝนจะบอกว่าผู้ใดไป หามุยหนีไปเนาะ
โอ้ยงง
งงตัว
มะเขือเทศลงจ้ะ เขือเทศราชินี
โอ้เนี่ย
พันธุ์นี่กินเป็นหน่วยเลยก็ได้
มันแสบพอดี
แม่น
หวานบ่น่ะหวาน
มะเขือเทศมันออกน้ำจ้ะ
นั่น
สุกก็สิได้ตำบักหุ่ง
ห้ามสุกแล้วปิ้งไก่ย่างไก่เฮาก็ได้
เดี๋ยว
ปิดมาสองหน่วยตำหน่วยหนึ่ง
บักหุ่ง นี่แล้วพอเป็นเจียว
เอาสองลูก
โอ้หอมบักนาวเนาะ เอ้ยปานแม่ค้าเก่าโลดเนาะ
เอาก็แม่ค้าเก่าคักๆเนาะ
เตี้ย
รอดสท
ฮะ
รัตนโกสินทร์
โอ้บอนไปขายตะก่อน
แม่นจ้ะ
เตี้ย เอา ก็ปิ้งไก่เฮาบัดนี้ ปาดปิ้งไก่หอมหุยๆแต่เสียบแต่มีตู้สุกหมดไปแล้วเฒ่า
สุกแล้วเด้
พริกใส่พริกขัวดีบ่ล่ะ
สุกพริกดีอยู่เนี่ยจังซี่ก็สุก
แน่ในการตัวบัดนี้
100% เลย
เอาเอิ้นบักหลามาบัดนี้เอิ้นน้องไผมาเฮา ฮะ จับใส่จานได้เฒ่า
ไฟมาไป
น้องไผเอ้ยน้องไผมาเด้อ
ฮ้อนๆเลยเนาะกินฮ้อนๆเลยมันจังแซ่บ
ละมันเข้มมันแซ่บ
ไป
แนวใส่ข้าวแลงห้ามสวยพี่น้อง
คำ
แนวใส่สวยห้ามข้าวแลงคือว่าจนว่าสิค่ำเนาะพี่น้องฝนตกโอ้ยคักเลย ย่างไก่ตำหุ่งครับมีผักมาเด้อซี่สมองสมบัติแล้วครับแซ่บๆนำกัน นำไปรุ่นนำทีมงานนำครอบครัวแซ่บๆช่วง ค่ำข้าวแลงครับ
โอ้ยให้ซิมซะเถอะเนาะข้าบ่ได้เฮ็ดนำหมู่
หน่อย
เป็นน้องเลยว่าโอ้ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
กับปิ้งไก่แซ่บคัก
โอ้ยคักปานหยังล่ะ
โอ้ยว่ามันคักอยู่เด้ น้ำลายแตกน้ำบุญแล้ว
ยังได้คือ
แซ่บจ้ะ
เนาะหอม
แซ่บคัก
ไปพี่น้องกินข้าวนำกันเฮา
แซ่บคักอีหลีตำหุ่ง
ข้าวสวยห้ามแรงเดี๋ยวนี้มันเสียบ จิ้มคำเนี่ยแล้วไม่เสียบฝนตกโอ้ยมันนี่ตื่นเท่า พี่น้องกันทางน้องดินเอาฝนมาฝากโอ้ย
อืม
ล่มพร้อมแล้ว
มาเด้อน่ะรุ่น
ฝนทั้งลม
น่ะรุ่นเยี่ยมมุ่น
ไม่ยามตี
เอาอัน
มายาม
เพิ่นมาเล่นมายามนำไปธุระมากก็เลยเพิ่นมา เพิ่นสิมาเอาปลาแดก
อืม
เห็นปลาแดก
ไปธกสมาพะนะ
พอหน่อย
อืม
ซอยเดิมมาเอาปลามาบ่นะวันมีบ่นะ
อืม นั่งลงมา
เขาฮ้อนอยู่ตัวนี้
แซ่บเนาะ ปิ้งใส่ไก่ใส่เกลือซื่อๆ
ปิ้งโบราณ
เป็นโบราณ
เป็นแบบโบราณ
โบราณคือ
ไม่หยัง
ที่พอแขน
หัวประตูไปยัง
เอาน้ำ
มื้อเช้าก็ไปส่งแม่น้องไผนำกันเด้อพี่น้อง กลับ
เราเดินทางจ้ะ
เชียงคานแล้ว
ผู้ใดไปเที่ยวนำกับมาเด้อเตรียมตัว
หาเบาแอร์ลงน้ำโค้งพุ่น
โอ้น้ำไหลไปนั่น
ไปเบิ่งน้ำโขงท่วมจ้ะ เบิ่งดีอยู่เด้
อืม
มึงดีกว่าน้ำท่วมหน้าติ
เบาอย่าได้ปลาแข็งใหญ่ พี่น้องเพิ่นว่าโลจักบาทนั่นน่ะ
ลูก200
โล200ค่าส่งต่างหาก
แม่น แล้วแต่อันช่วง ปลาหาง่ายหายากจ้ะปลาน้ำโขง
แต่มันสิแพงกว่าปลาบ้านเฮา
แป้งตัวปลา
ช่วงนี้เพิ่นเอิ้นว่าหาง่ายคือหายากในช่วง
หายากอยู่
เออ
เพราะว่าน้ำท่วม ผู้หมานกับหมานคือว่าล่ะวะ
ผู้ประมาณบ่
แต่ว่าหม่องเบ้าแอมันเป็นปากน้ำแล้วมันไหล ปากน้ำเลยจ้ะ น้ำเลยไหลออกไปสู่น้ำโขงมันก็ หายากจักหน่อย กลางมองบ่ได้
น้ำเพียงโพด
แม่น
ตั้งแต่เห็นห้วย น้ำห้วยไหลข้อยก็ย้านล่ะ
อุ้ย อันนั้น
แต่พยายามปลาแล้วจานมันถัดไปเนาะมันไปก่อน น้ำโขงก็เป็นเฮ็ดจังได๋
คุณพ่อยำได้บ่
ตำหุ่ง
ไหนอยู่เอาจับให้เรา
ตำหุ่งที่ว่าแซ่บ อีหลีมันหอมบักนาวนำ วัยรุ่นมักสมๆจักหน่อยไปลอย ถึงกินมะนาวหิน
นี่เจ้าก็บีบบักนาวใส่
นั่นได้หน่วยมัน
บ่จำเอาตัว ย้านหมู่บ่มักนำ
หน่วยมัน
เรา
จำได้
จำหน่วยมันใส่
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อมบ่าวหลวงผง โอ้มื้อนี้ทั้งย่างไก่ทั้งตำหุ่งก็แซ่บอยู่พี่น้องว่ามันคักอยู่ แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาบางเที่ยอยากได้ปลาแดกครับ พุ่นล่ะทางเพจบ่น้อยซอยเดิมเด้อครับ อย่างในแรกนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
ยา